คูโบต้าปิติสกลนคร ส่งมอบโปรโมชั่นสุดคุ้มจากโครงการคูโบต้าเซอร์วิสแคร์
โดรนการเกษตรอะไหล่ลดสูงสุด 50%เฉพาะรายการอะไหล่ขายดี 54 รายการเท่านั้นค่ะ
รถแทรกเตอร์ อะไหล่แท้ลดสูงสุด 15% ต้องรีบบอกลูกค้าด่วนเลย สำหรับรถดำนา ลดท้ายบิลสูงสุด 1,800 บาท
อะไหล่แท้คูโบต้า คุ้มค่าทนทานแน่นอนครับ
รถเกี่ยวนวดข้าว ลดท้ายบิลเพิ่มอีก 500 บาท
รถขุดลดท้ายบิลเพิ่มอีก 1,000 บาท รีบมาใช้สิทธิ์เร็วๆนะครับ
เพราะเรายึดมั่นว่าการดูแลลูกค้าคือหัวใจของงานบริการ ไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายตรวจเช็ค การซ่อมบำรุง หรือบริการหลังการขาย เราพร้อมดูแลด้วยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ และมาตรฐานที่คุณวางใจได้ มั่นใจในทุกขั้นตอน ใช้อะไหล่แท้ คุ้มค่า ทนทาน รับประกันงานซ่อมทุกงาน เพราะเราเชื่อมั่นในสามสำคัญคือ เชื่อมือ เชื่อมั่น เชื่อใจ คูโบต้าปิติ สาขาสกลนคร บริการด้วยใจ
คูโบต้าปิติ สกลนคร เชื่อมือ เชื่อมั่น เชื่อใจ